สวัสดีครับบอลนี้ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผมวันนี้ชวนสาวดำเข้าไปเลาะในเมืองครับ พอดีเอกสารสำหรับเอารถเดินทางข้ามประเทศบอลนี้หมดอายุนะครับ นี่ก็คือเป็นเล่มสีม่วงนะครับ ถ้าใครอยากเอารถข้ามประเทศก็คือต้องไปทำตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็สำเนาทะเบียนรถนะครับ ก็รอบที่แล้วนะเอกสารเดินทางบอลนี้เนี่ยหมดอายุพอดีวันกลับพอดี เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าถ้าจะกลับข้ามลาวครั้งหน้านะต้องไปทำเอกสารไปต่ออายุเอกสารให้เรียบร้อยเด้อนะครับบอลนี้เปิดดูอ้าวหมดตั้งแต่ก่อนข้าม อันนี้บอลนี้ต่อเรียบร้อยพรบครบ แต่ว่าเอกสารเดินทางระหว่างประเทศนะเราต้องไปต่อด้วยตัวเองที่ขนส่ง
จ้ะ
ต่อที่ขนส่งจังหวัดไหนก็ได้นะครับแมนเราเราอาจจะอยู่สกลนครแต่ว่าเราไปธุระกาฬสินธุ์ไปต่อที่กาฬสินธุ์ก็ได้เนาะ
อ๋อ
มีทุกขนส่ง แต่ว่าเราต้องเป็นเจ้าของรถนะ แล้วก็ต้องมีเอกสารตัวนี้ครับผมนี่แล้วก็ส่วนใครที่อยากเอารถเดินทางข้ามประเทศเนาะก็ง่ายๆครับผม มีสมุดคู่มือรถ แล้วก็ต้องมีเล่มสีม่วงนะครับ อันนี้สามารถไปขอได้ที่ขนส่ง
จ้ะ
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที ประมาณห้าสิบห้าบาทนี่แหละ
โอ้ถูก
แมนแต่เป็นปีต่อปีนะ ต้องไปต่อทุกปีนะครับ ไม่ใช่ว่าเหมือนพาสปอร์ตเด้อพาสปอร์ตไปทำครั้งเดียวได้สิบปี
โอ
นะครับ
้
ไปวันนี้เข้าไปต่อหนังสืออนุญาตระหว่างประเทศครับผมเพื่ออยากไปล้อฝั่งลาวผัดเอกสารไม่ครบผัดบ่ได้ไปเด้อนะครับ ไปอึ๊บไปตรงตุ้ยเฝ้าเถียงเด้อได้ยินป่ะผู้นอนคนละมุมนะครับแวะเติมลมรถก่อนครับ
หมดอีกแล้วบ่
แมน <laughs> ยางมันซึมล้อหนึ่งนะ
โอ้
ยังไม่ได้ให้ร้านดูเลยนะครับ ซึมตั้งแต่ซื้อมาพุ่นละต้องได้เติมทุกๆสองอาทิตย์
เติมลมแล้วล่ะก็เดินทางต่อจ้า
ไม่รู้จะทันหรือเปล่าตอนนี้สิบเอ็ดโมงพอดี
อ้าว
<laughs> จะทันทำเอกสารอยู่วะลืมดูเวลาเลยครับ มาถึงแล้วครับขนส่งสกลนคร รออยู่รถเลย เดี๋ยวลงต่อเอกสารก่อนครับ น่าจะแป๊บเดียว
จ้ะ
เพราะว่า เล่มนะหมดอายุ แต่ว่าเอกสารที่ที่เขาจัดปั๊มนะยังเยอะอยู่ผู้
อืม
เขาน่าจะปริ้นตัวนี้ให้นะครับ นี่ปริ้นบอกว่าวันหมดอายุต่อได้อีกนะครับ
จ้ะ
มาลงก่อน
โอ้ ออกมาแล้วจ้า เบิ่งผู้ คือมารวดเร็วทันใจคักแท้น้อ
เรียบร้อยครับผมใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาที
โอ้
รอบนี้เสียค่าบริการไปประมาณยี่สิบห้าบาท
คือถือกันล่ะ
อันนี้ใช้เล่มเดิมเพราะว่าเล่มเดิมยังประมาณครึ่งหนึ่ง
จ้ะ
นี่ เขาก็เลยบอกว่าเอาเล่มเดิมก็ได้แต่เสียค่าค่าต่อในยี่สิบห้าบาท
จ้ะ
ถ้าท่านไหนที่อยากรถข้ามแดนทำใหม่ก็คือห้าสิบห้าบาท อันนี้บริษัทมาต่อก็เลยยี่สิบห้าบาท
จ้ะ
หมดอายุเดือน ปีหน้า
ปีหน้า <laughs> จ้ะ
หมดอายุปีหน้า ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ แอน ไป ไปไหนต่อดี
ไปไหนก็ได้
ไปใส่ดีเนาะบัดดี
<laughs>
<laughs> ว่าจะชวนไปโรบินสัน
จ้ะ
อ่า ซิมการ์ดบรินี้เขาบอกว่ามันจะหมดอายุประมาณสิ้นเดือน
มีแต่แนวหมดอายุแท้ล่ะ
เขาบอกว่าให้ไปอัปเดตเอ่อซิมการ์ดใหม่
โอ
นี่แหละ
้
ไปโรบินสันเนาะโอเคไป โรบินสันสกลนคร
อ้าว คือบ่เห็นป้ายล่ะบ่ละนี่
เดี๋ยวป้าย
อ๋อ
เขากำลังทาสีใหม่บ่
อันนี้พากันเข้ามาด้านหลังเด้อ
ซื้ออะไรดีเนาะวันนี้เนาะ
ร้านสีแดงๆท่านบอก
บอก รอบหน้ารอบหน้า กินอะไรดีเอ่ย
กินแนวแซ่บๆได้บ่
เอี่ยเนาะแซ่บๆเนาะ ได้อะไรเมื่อกี้ โอ้ได้เสื้อเด้อนะครับ
ได้สุดสวยสุดหนึ่ง
เสร็จภารกิจครับผมที่โรบินสันได้เสื้อไปสองตัว บอลนี่ได้เลย
พอแล้วนี่ก็ได้เปลี่ยนบัตรแล้วก็ได้เปลี่ยนซิมพร้อม
บอลนี่ได้อัปเดตซิม <laughs> บ่มีอย่างอยากได้วันนี้นะ มาเลาะพาสารมาเลาะเฉยๆนะครับ
แวะเติมน้ำมันก่อนจ้า
ว่าจะชวนไปดูข้าเจ้ายกยอใหญ่ที่ริมฝั่งหนองหาน
อู้มีบ่
ที่เราเคยไปดูเห็นดิ
อ๋อ
ที่เราไปแบบเห็นแต่ยอน่ะ เขาน่าจะยกปลาอยู่ช่วงนี้นะ
จ้า
ไปพอดีไปหาเลาะชมวิว วันนี้ชิวๆครับผมมาทำเอกสารเดินทาง ข้ามไปลาวนะครับ ไม่มีครับ ได้น้ำหนึ่งขวด
โอ้
<laughs>
อย่ากินเด้อน้ำขวดนี้
ขวดละพันบาทคุณเด้อ
<laughs>
มาเจอของชอบสารดำครับผม
สตดำขอได้บอบอลนี่
เห็นป้ายบอกว่ากิโลละหนึ่งร้อยบรินี้จอดจึ๊กเลยนะครับ อ่าลงดูเลย
ขอตังค์หน่อย
ห้าสิบบาทเนาะ
จ้า
อ้าวห้าสิบบาท
ขอบคุณค่ะ
นี่
อึ๊บ
นี่ครับผมคุณนะ ทุเรียนเยอะมากนะครับ อ่าแวะให้เพื่อนก่อน มาแล้วครับ โอ้โห
สตดำยืนถ่าดังโดนฝนกระตกบัดที่นี่ก็เลยอดใจไว้
<laughs> ลูกบักใหญ่
ลูกบักใหญ่จ้า
โลเท่าไหร่
กิโลละร้อย
ป้าคือถูกเท่าไหร่
ถึกเด้อช่วงนี้
โอ้อยู่ทางเข้าโรบินสันเลยนะครับนี่นะคุณนะ เมื่อกี้ลูกค้าต่อแถวยาวปูนเลยนะครับ
<laughs>
มาถึงแล้วครับแต่ฝนตกพอดี
ปึ๊บ ไปจังไหน
บอกมีคนยกยอเลย
อ้าว
อ้าว
<laughs>
เขายกตอนไหนยอนี่
โอ
<laughs> ฝน้ก็ตกอยู่บ่มีคนยกยอเลย เดี๋ยวขับไปดูด้านใน
จ้ะ
ว่าจะมาดูชาวบ้านยกปลาใหญ่ บรรยากาศฝนตก ฝนเพิ่งหยุดครับเมื่อกี้
อึ๊บอึ๊บ
อย่าติดลมเด้อ
<laughs>
บริมาโซนนี้ตั้งนานแล้วเนาะ
แม่นจ้า
โอ้ เขาจะทำถนนคอนกรีตล่ะ เห็นแต่ยอครับผมบ่เห็นชาวบ้านมายกยอเลยคุณนะ มีประมาณเกือบร้อยยอพุ่นละนะครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินทุเรียนแซ่บๆนะครับ
ว้าว
กับบรรยากาศฝนตกปล่อยๆด้านนอกนะ หยุดแล้วบ่
หยุดแล้ว
ไปไหนไกลกับบ่ได้ช่วงนี้นะครับฝนตกตลอด
ไปได้อยู่บ่เบิ่งดูถนนน่ะ
โอ้ย ถนนคือยากแท้เนาะ
อึ๊บ
อันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จ ไม่รู้เขามีโครงการอะไร แต่ก่อนนะเขาว่าจะทำสวนสัตว์สกลนคร
จ้ะ
เอาไปเอามาผัดงบประมาณยังไงนี่แหละ แล้วก็ยกเลิก แล้วก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรอีกนะครับ
ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนที่เฮาจะพากันนั่งกินทุเรียนชมวิวไปพร้อมแล้วล่ะจ้า บ่ละนี่ยังเฮ็ดพี่สังอยู่เนาะอันนั้นเนาะ
กำลังเอาเบ็ดครับผม
ผู้พอแต่มาเห็นน้ำบ่ได้เลย
เมื่อกี้เห็นลุงคนนึงขับรถสวนมา ได้ปลาช่อนตัวบักใหญ่เท่าเขตนี่แหละ
ผู้สมฮอดแขน
<laughs> ไม่รู้แกได้จุดไหนนะครับ
ไป
รถลงมาได้นี่เขาทำถนนคอนกรีตใหม่
แม่น
หนาหนา
สูงคักอีหลีเบิ่งผู้
อ้าวโถ ไปพุ่นละ ต้นซำซาใหญ่พุ่นละ
บรรยากาศก็เป็นใจคักเด้อมื้อนี้เด้อ มาเลยตามมาเลยอุ้ยแนมไปแล้วก็เห็นดอกบัวแล้วก็เป็นตาอ่อนซอนแท้ล่ะสาวตาดำนะเบิ่งผู้ ปกติบ่เคยพากันแวะหม่องนี้เด้มาแต่ละรอบก็พูนละผู้จำบ่ได้เลยว่ามารอบสุดท้ายมาตอนใดจำบ่ได้เลย
ตั้งแต่สมัยไปดูแข่งรถ
<laughs>
รถวิบากคุณอ่ะตั้งเหิงแล้ว
แม่น แม่นจ้ะ มองได้ดี
นี่แหละนี่แหละ อึ๊บ มา ขาดบ่ได้เลยเก้าอี้ตัวนี้ <laughs> ติดหลังรถตลอดนะครับ มา โอ้ยได้นั่งสักที ตั้งแต่เช้านะครับ ขอดูทุเรียนราคาหลักร้อยหน่อยครับ
ปึ๊บ
โอ้โห
เป็นจังไดบ่ละนี่
คือลูกใหญ่เท่าล่ะ
<laughs> เพิ่นแถมสาวตาดำนำเด้อ
อ่า
นี่ ป๊าดอยากบอกว่าร้านนี้สาวตาดำก็ซื้อน้ำบ่อยอยู่เพิ่นก็เห็นเป็นลูกค้าเก่าเพิ่นก็ลดราคาให้เด้
มาซื้อตอนไหนบ่อย
สาวตาดำจำร้านบ่ได้บ่มามื้อนั้นสาวตาดำซื้ออยู่ไส
<laughs> คนละร้านเด้อนี่นะ
คนละร้านบ่
อันนี้อยู่โรบินสันพีเด้อ
โอ้
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ดอกจ้า อ้าว อึ๊บ อึ๊บ
ว้าวเห็นแล้วครับผม น่าจะสุกพอดีเลย
<laughs>
นี
พอ่ดีกินได้บ่ล่ะนี่
ของชอบสารดำครับผม
เสียดายแต่บ่มีข้าวเหนียว
หอมบ่
มาเลยมานั่งเลยนี่
มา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  ว้าว
เดี๋ยวให้บ่ล่ะนี่ซีมก่อน
หอมมาก
หอมอีหลีเด้ออันนี้หมอนทองเด้อ
นุ่มเนาะ
แม่นจ้า
นุ่มมาก อืม ครับ
อืม อือหือ
เป็นไง
แซ่บจ้า
อืม
เบิ่งนี่ เนื้อ
ปลา ตัวนี้ให้เป็นตาแซ่บ
<laughs> เหลืองเออเฮ้อ
อืม
แซ่บบ่
อันนี้ไว้กินกับข้าวเหนียวเด้อ
จ้า
เสียดายนะครับ
<laughs>
อืม
เบิ่งผู้ ปูออกปอก
ของชอบของชอบ
อันนี้เพิ่นบ่ให้กินหลายเด้บ่ละนี่เขาเจ้าบอกว่าให้กินมื้อละประมาณนี้ล่ะอย่ากินหลายเกินไปมันสิเปลือง
บอก
<laughs> หืม
ได้ยินแต่เสียงนก
แซ่บหลาย เบิ่งภูบักใหญ่เม็ดผัดน้อยๆแซ่บเด้อ
ตอนนี้ไม่พูดเยอะกินอย่างเดียว
<laughs> เอาเลย
ตอนนี้น่าจะเที่ยงพอดี อืม แซ่บหลาย อืม
บอลนี่ถามสาวตาดำว่าเอาทุเรียนอยู่บ่เอาอยู่บ่ว่าซั่นสาวตาดำก็บ่ทันเว้าทันปากดอกแต่เพิ่นก็เลี้ยวเข้าไปในร้านมาแล้วล่ะจ้ะ
บ่ได้กินโดนแล้วครับ
<laughs>
นานๆทีเข้ามาเมืองก็ต้องหาแนวกินแซ่บๆนะครับ อืม
มื้อน่ะสาวตาดำมันไปตลาดเตางอยตลาดวันอาทิตย์นะ เขาเจ้าขายกิโลละร้อยยี่สิบสามสิบพุ่นเด้
บ่
จ้ะ
อันนี้ร้อยหนึ่งเนาะ
อืม
ฝนตกแล้วบ้านเรานะพู
อ๋อ
มืดตึ๊บเลยนะครับ
ขึ้นมาอีกแล้ว
อืมแซ่บหลาย หมดแล้ว
อืม
พอละ เดี๋ยวสิเป็น
เอาเลย
เดี๋ยวสิอิ่ม
<laughs>
อืม ไปอิ่มหรือยัง
อิ่มเรียบร้อยจ้า
โอ้โมเมนต์หมดแล้วบ่
ยังเหลือครึ่งหนึ่ง
เอาไว้กินกับข้าวเหนียวเลยเด้อ ไป
<laughs> ไป
กลับบ้านครับผม มีเวียกต่อนะครับ ว่าจะไถฮดนาช่วงบ่าย ไม่รู้ว่าพ่อไถก่อนหรือยังเมื่อเช้าก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อเช้าเนาะ
จ้า
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถไถ ตอนนี้ก็เลยเข้ามาทำเอกสารที่ขนส่งนะครับ
ไป
ไป
อึ๊บ
ผ่อนคลายนิดนึง
อึ๊บ โอ้ฝนเซาตกแล้วก็แดดออกพอดีจ้า
ไป
อะ
อากาศร้อนแล้ว ฝนตกรอบหน้าจะมาใหม่ครับ
ป้าเบิ่งในภูมีแต่ด่างใหญ่ๆจ้าตาออนซอน
พักไปอย่างเนาะ
จ้า
คุณลาฝนตกหนักๆคุณลาค่อยมาใหม่ มีคนยกยออยู่คนนึง แวะซื้อไก่ย่างก่อนครับวิเชียรบุรีหนึ่งตัว
บ่าวรันนี่แม่นบ่อยากกินไก่ย่างนะ
ไปฝากลูกๆนำ
ป๊าดโถ
ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะครับ ตัวหนึ่งเด้อ
จ้ะ
เหลือส้มตำครับ
ตัวละร้อยสี่สิบ
อ้าวขึ้นราคาแล้วบอก ซื้อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะร้อยยี่สิบ
จ้ะ
เดี๋ยวแวะซื้อส้มตำ แวะซื้อส้มตำก่อนครับ เอาแซ่บๆเด้อ โอเค
ตำมั่ว ไป
ร้านประจำในหมู่บ้านนะครับ
แม่นจ้า
โอ้ยนอนรถถ่ายอยู่นะ มาถึงบ้านแล้วครับผม แม่กินข้าวเที่ยงหรือบ่ ไปพอดี
ยัง
ซื้อไก่มาตัวหนึ่งแล้วก็ส้มตำ แกงอะไรนะ
แกงเห็ดจ้า
บอก
แกงเห็ดเหลือมื้อเช้า
อันนี้แกงเห็ดปลวกครับผม อืม โอ้ยคักมันอย่างเด้อ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว โอ้ บรรยากาศดีคักปานหยังมื้อนี้บ่ฮ้อนบ่หนาวพอดีพอดี
ข้าเจ้าสีดำนาครับผม
<laughs> ยังเหลือแต่เฮานี่ล่ะจ้ะ
ทานข้าวบ่ายด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
เอาเลย
เอาเลยเมนูบ่าวรันนี่อยากนะ
อันนี้ตำซั่ว
จะคิดแนวใดมื้อนี้คิดอยากกินตำซั่วเพิ่นว่าปกติบ่เคยคิดอยากกินตำซั่ว
อืม
เป็นไดแซ่บบ่
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆเอาเลย
ตำรวมตำทะเลกินหมดแล้ว
<laughs>
บริกินแต่ตำซั่วเนี่ย
อืม แซ่บอยู่
ไก่ย่างวิเชียร ใช่ปะ
เป็นได
ได้อยู่
ไก่ย่างกับอันตำมั่วมันเลิกเข้ากันคักปานหยังเด้อ
ให้หุ้นหน้าบ่พอตอนบ่าย มื้ออื่นบ่
จะ มาแบ่งมา
มื้ออื่นมื้ออื่น <laughs> วันนี้บ่ทันแล้วบ่ายสองอ่ะ
อืม มาแต่ตะกร้าเนาะ ตะกร้า
ลุงกะแลงไปออกงานบ่
แหล่งออกงาน
บ่
อ๋อ